โอเคนะพี่ๆน้องก็ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Goชิวนะ <coughs> วันนี้ออกมาลั่นรอบดึกนะพี่ๆน้อง ออกมาลั่นรอบดึกออกมาดันคนเดียวดันคนเดียวก็สนุกได้นะพี่น้อง คลิปนี้อยากดันนะออกมาดันแต่ว่าไม่ได้ทำ top speed หรอกนะครับผม ลมก็แรงอ่ะ โอ้ลมแรงมากเลยพี่น้อง อยากจะหมอบอยู่นะ ไม่รู้ว่า GPS ขึ้นหรือยังนะครับผมถ้าขึ้นก็ดีนะก็คือจะได้เห็นความเร็วของรถ หมดบอกตอนนั่งขับ ว่าความเร็วจะได้เท่าไหร่ นี่ผมแช่ยาวมาตั้งแต่ตรงยูเทิร์นเลยนะ ผมแช่ยาวเลย โอ้ก็ได้อารมณ์เลยอ่ะ ถ้ามีเพื่อนเยอะๆนะอยู่ข้างหน้าดันคงสนุกกับผมว่า วันนี้ผมลงทุนมาอีกทางหนึ่งนะก็คือให้มันไกล คือว่าผมจะได้ถ่ายคลิปปกติผมไม่มาทางนี้นะ ทางนี้ผมจะมาตอนที่ผมอยากดันเท่านั้น โอ้อย่างลั่น ลงโมเมื่อกี้อย่างลั่น รอบไม่ตัดแล้วนะทุกคนก็คือผมเปลี่ยนคาบูใหม่นะรอบไม่ตัดแล้วแต่ว่าเป็น N Pro ตัวใหม่ซึ่งมันต่างจากตัวเดิมผมมาก ตัวเนี้ยนมหนูเบอร์110ตัวเดิม105เอ้ยตัวเดิมตัวเดิม105ใช่ตัวเนี้ยเป็น110 แล้วก็ลูกลอยอ่ะลูกลอยยาวกว่าตัวเดิมนะ โอ้ก็สนุกเลยพี่น้อง โอเคนะครับผมขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายไปแล้วไปหรือยังวะ <laughs> นะเจอกันอีกหน่อยนะพี่น้องก็คือยังไม่ไปนะ ก็คือนั่นแหละ <laughs> ผมพูดยังไม่จบนะฝากติดตามผมด้วยนะพี่น้องก็คือช่อง Goชิวนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปดันกับเพื่อนนะ คาดว่าคลิปหน้าจะได้เห็นผมดันกับเพื่อนนะพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาแล้วนะ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีดันแน่นอนนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำ top speed ด้วยนะยังค้างพี่น้องไว้อยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วบ๊ายบาย